สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำซุปกระดูกอ่อนเห็ดหอม กังป๋วยนะคะ หรือหอยเชลล์แห้งค่ะ เป็นยาบำรุงร่างกายนะคะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงต่างๆ แอดมินขึ้นไว้พร้อมอัตราส่วนนะคะ เราตั้งน้ำให้เดือดค่ะ เราใช้น้ำสามลิตร ตั้งน้ำให้เดือด ปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำตาลกรวด สองก้อนเล็กๆนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลกรวดก็ให้ใช้น้ำตาลทรายแทนได้ค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นก็ใส่ต้นผักชีใส่ลงไปทั้งต้นเลยค่ะ แล้วเราก็นำกระดูกอ่อนที่เราล้างเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไป คนให้กระดูกอ่อนมันจมลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดไปเรื่อยๆ พอมันเริ่มเดือดพล่านๆแบบนี้แล้ว มันก็จะเริ่มมีฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราหรี่ไฟลงเป็นไฟกลาง แล้วก็ช้อนฟองออกค่ะ เราจะไม่ตุ๋นไฟแรงนะคะ เราจะตุ๋นไฟกลางๆไปเรื่อยๆ การตุ๋นไฟกลางๆอ่อนๆแบบนี้จะทำให้น้ำซุปมันใส หรือถ้าใครมีหม้อตุ๋นโดยเฉพาะเลยก็ใช้หม้อตุ๋นได้เลยค่ะ จะสะดวก น้ำก็จะไม่ลดด้วยนะคะ พอมันตุ๋นไปเรื่อยๆจนกระดูกอ่อนของเราเริ่มนิ่ม ใส่เห็ดหอมลงไปนะคะ ซึ่งเห็ดหอมก็จะช่วยบำรุงกระดูก ป้องกันโรคความดันโลหิตสูง ช่วยบำรุงระบบหัวใจ สร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกายนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่หอยเชลล์แห้งหรือกังป๋วย เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับม้าม กระเพาะอาหาร มีภาวะอ่อนแอนะคะ เนื่องจากหยินบกพร่อง เพราะความเครียดค่ะ เรานำมาตุ๋นทานแบบนี้บ่อยๆ จะทำให้ดีขึ้นนะคะ เราก็จะตุ๋นไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ จนกังป๋วยของเรานุ่มนะคะ พอเริ่มนุ่มแล้วเราก็ชิมรสดูขาดความเค็มอยู่ แอดมินก็จะเติมซีอิ๊วขาวลงไปสองช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ ซุปกระดูกอ่อน เห็ดหอม กังป๋วยของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟค่ะ โรยหน้าด้วยพริกไทยนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยใบผักชี อร่อยมากๆเลยค่ะ